แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ปิดตำนานฉายาเสือ สรถ หลังไปสูบน้ำให้วัววูบตกสระดับค่ะ ซึ่งเหตุการณ์คนตกน้ำเสียชีวิตในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 8 นาฬิกา วันที่ 31 มีนาคม 2567 พันตำรวจโทปกิต ผัดขัน สารวัตรสอบสวน ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเวร สภ.เมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตจากการจมน้ำ เหตุเกิดที่นาพื้นที่หมู่ที่ 4 ไปทางคันคลองชลประทาน ซอย 16 ตำบลแม่ยม อำเภอเมืองแพร่ เขตติดตำบลแม่หล่าย ขอให้ตรวจสอบด้วย หลังรับแจ้งจึงประสานร้อยตำรวจตรีอดิศักดิ์ ถุงเงิน สายตรวจประจำตำบลแม่ยม แม่หล่าย และเจ้าหน้าที่กู้ภัยแพร่ออกตรวจสอบเหตุตามที่ได้รับแจ้งค่ะ พบว่าที่เกิดเหตุเป็นคอกวัวกลางทุ่งนา มีชาวบ้านและญาติๆ ทราบข่าวเดินทางมาดูที่เกิดเหตุเกือบ 100 คนค่ะ พบว่าภายในสระมีคนจมน้ำอยู่ข้างสระ มีผมโผล่น้ำมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำร่างขึ้นมาจากสระ ทราบชื่อผู้เสียชีวิตภายหลังคือนายสุทิน เสนาธรรม อายุ 67 ปี อยู่บ้านเลขที่ 118 หมู่ที่ 1 ตำบลแม่ยม อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ในสภาพสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน กางเกงสามส่วน พบหมวกลอยอยู่ในสระน้ำ ส่วนริมสระมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง พร้อมอุปกรณ์การสูบน้ำจอดอยู่ค่ะ จากการสอบถามนางผาด เสนาธรรม ภรรยาผู้เสียชีวิตบอกว่า นายสุทินซึ่งเป็นสามีมาทำนา มาสร้างคอกวัวเลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้มานานแล้ว สาเหตุเพราะว่าติดสุราหนักจึงออกมาอยู่ที่นามาเลี้ยงวัว ตนเองก็เอาข้าวมาส่งให้ทุกวัน วันนี้ก็เหมือนกัน ตนเองได้เอาข้าวมาส่งให้ตามปกติ แต่ไม่พบว่าสามีอยู่ห้าง แต่เห็นรถจักรยานยนต์พ่วงจอดข้างสระจึงเดินมาดูก็ไม่พบคน จึงเดินรอบๆ สระเห็นหมวกลอยในน้ำ จึงจะเอาไม้เขี่ยดู แต่ระหว่างนั้นเห็นเหมือนผมคนมีหงอกแซม จึงเชื่อว่าสามีตกน้ำแน่นอนค่ะ สำหรับนายสุทินสามีติดสุราอย่างหนัก เคยนำไปบำบัดรักษาแล้ว แต่ก็กลับมาดื่มหนักกว่าเดิม เมื่อเมาก็จะคุยเสียงดังพูดคนเดียว จึงไม่สามารถนอนที่บ้านได้ เลยมาสร้างกระท่อมนอนที่นาเลี้ยงวัวค่ะ ปกติจะมือสั่นเท้าสั่นเพราะอาการติดสุราอย่างหนัก แต่ก็สามารถเลี้ยงวัวและทำงานได้ ระยะหลังก็บ่นมาตลอดว่าเมื่อไหร่จะพ้นทุกข์เพราะเบื่ออาการติดสุรา จนเช้าวันนี้มาพบว่าเป็นศพจมน้ำค่ะ จากนั้นทางพนักงานสอบสวนได้บันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐาน ญาติไม่ติดใจสาเหตุการตาย คาดว่าอาจจะเมาสุราขณะจะนำอุปกรณ์มาสูบน้ำให้วัว แล้วหน้ามืดล้มตกสระ เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 4 ชั่วโมง จึงให้กู้ภัยนำร่างไปชันสูตรที่โรงพยาบาลแพร่ จากนั้นมอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป จบตำนานฉายาเสือ สรถ แห่งบ้านแม่ยมค่ะ
เจ้าเข้ามาส่งกะหันหัวลอยก็หวังว่าไต้อะหยังเปิ้นเอาขว้างหื้อป๋าอันไหน อย่าเอาแป๊บนั้นไปสวก ไปหันหัวงอกนี่กันนี่ ก็หันหมวกลอยหั้นอี้แน่
มันงอก มันหัวมันเร็ว มีใครเอาอย่างสักคนอะ
เปิ้นว่าเปิ้นเบียร์ชีวิตของเปิ้น กูก็เบียร์แล้ว
เบียร์ตี้ติดเหล้าติดหยังนี่นะ
เบียร์ติดเหล้า เบียร์ชีวิตเปิ้น
เลยแม่ว่ามันมีตี้ใจ๋นี่ กิ๋นบ่กิ๋นมันมีตี้ในใจ๋อี้แน่ โอ้ ร้อยไว้หื้อเปิ้นสูบน้ำ
ได้ไป 300
อย่าเสียกนี่ เอาเงินเนาะ ถ้าอย่าเสียก ต๋ายมาเจ้า ถ้าต๋ายก็คืน
สูบน้ำหื้อวันนั่นน่ะ
เจ้า